สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ ก็ ที่แอดกับแอดเตอร์มาอยู่ที่นี่ก็คือมาเยี่ยมคุณยายนะคะที่ได้พูดไปเนาะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่นาข้าวนะมาดำนาช่วยแม่ย่าด้วยนะคะเดี๋ยวเที่ยงนี้เราจะพาไปดูอะไรที่มันยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆเนี่ยไปดูกันอะไรใหญ่
ไม่รู้
มันเป็นหน่อใช่ไหม
อือฮึ
หน่อใหญ่หรือเปล่า อะไรเอ่ยไปดู
ไปครับผม
มา ดูที่นี่อุดมสมบูรณ์มากดู ใบมะกรูด ที่บ้านเรามันใบเท่าไหร่ใบเท่าไหร่นะ ใบอันนี้
อือฮึ
ที่อยู่บ้านแต่นี่ดูดิ สวยมากมันใบเล็กนะเพราะมันเราไม่ได้ตัดแต่งมัน
อันนี้เราปลูกเป็นแนวรั้วกินได้
หมดเลยใช่ นี่เรามาเจอแล้ว
ป๊าดแบบนี้ไหม
ของใหญ่ ของยักษ์ของใหญ่ มาดู กระสอบนี่พ่อใส่ดอกจะบอกให้เด้อ อุ้ย
มันรักของข้าเจ้าวะ
บอไม่ได้รัก อย่าสาบานนะ <laughs> ห้ามสาบานนะไม่เป็นความจริง อันนี้
แม่บอกว่า
แม่จะเอาไปทำหน่อไม้ดอง
เอาหนอด ต่ำๆไม่รู้
อย่างนี้เหรอ อุ้ยจะดูดีมันใหญ่มากตัวดู นี่ป๊อด ไม้เนี่ยเราสามารถใช้งานได้
ใช้ประโยชน์ได้เยอะ
ใช้ประโยชน์ได้เยอะเนี่ยดูไม้ไผ่เนี่ย อู้แล้วต้องขอคุณแม่ปลูกซะแล้วแหละสักกอหนึ่ง เนาะมันไม่เหมือนกิมซุงนะ
ไม่เป็นหนามนะตัวนี้ไม่เป็นหนาม
ใช่ไม่เหมือนกิมซุงอันนี้มันจะสีเข้มมากดูดิสวยมาก
ไหน ดูขนาดจริงๆโอ้โห สูงกว่า <laughs> ใหญ่กว่า
นี่ขนาด
เยอะ
เราเป็นคนตัวใหญ่แล้วนะ
อืม
นี่ใหญ่กว่า แล้วมันไม่เหมือนกิมซุงกิมซุงมันจะเป็นสีแบบอ่อนๆกว่านี้ใช่ไหม
อือฮึ
หรือเปล่า
ไหนมาดูหน่อเล็กมันดิ
นี่ นี่ ถ้าเล็กแบบนี้ทำหน่อไม้ดองไม่ได้ถ้าจะทำหน่อไม้ดองเพราะว่า
อ๋อ
แบบนี้มันจะอ่อนไป
อือฮึ
เวลาเราทำมันจะเปื่อยนี่แบบนี้ขึ้นกอขึ้นแบบนี้
อืม
ถึงจะทำได้กับแบบนี้
เราจะเอาแบบไหนล่ะ
มาดูนี่
เอาแบบนี้เนี่ยแบบนี้
นี่ เนี่ย
อ่า
โอ้เธอ
จีออน
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
โอ้โห แน่นๆเลยนะ
มากใช่ แมงแคงนี้กินได้เปล่า
ได้ ถ้าจะกิน
อ่านกินของเขาเบิร์ดนะพี่น้อง อ่ะเราเอาไปสองหน่อ
อ่า
ก็คือ
นี่เนี่ยนอนนี้
หน่อนี้
อ่า
กับหน่อนั้น
อ่ะ เอายังไงอ่ะ หาเหลี่ยมดู
มาเรียมดู นี่บอก
ก็ ฝากพี่ๆได้ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้เนาะ
ฮักเอาเลยได้อยู่บอก
เราอาจจะ ไม่ได้ถ่ายคลิปเยอะนะครับเพราะว่ายังติดงานติดภารกิจหลายอย่างเนาะ ก็ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผ่าน การดูคลิป การกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นอะไรล่ะ ปั๊บ โอ้โห
โอ้โห
นั่น หลักของเจ้าไปยังสั่นละ โอ้โหหนึ่งหน่อนะ
หมดแดงไฟกัน หมดแดงไฟ
มาอีกหน่อเราเดี๋ยวเราจัดการเอง อ่ะ
ตอนนี้ออกไม่ดึงออก
เอาดึงเอา จัดไปอย่าให้เสีย
พละกำลังมหาศาล ฟังเสียงนะ
โยกโยก ดีดใส่ตาเจะคล้าของมาเลย เอ้ย คือได้หน่อยเถอะล่ะ อ๋อ อ่อนๆเลยนะ ไปแล้วเป็นยังไงล่ะรักของข้าเจ้าเป็นยังสั้นล่ะ
มดแดงกัด
อ่ะ
ไม่กลัวมดแดงนะ อุ้ย มดแดงกัดตันนะ อุ้ย เอามานะมันเอาไม่ต้องเอาหรอกมันเป็นบ้องมัน
เหรอ
พอไหม เฮ้ย หาเห็ดนี่น้อยง่ายเนี่ยอยู่บ่
มาแล้ว
บ่แม่นตัวนั้นไหม
นี่
เออ
อ๋อมีน้อยๆอยู่
ใส่
ไม่เห็น
อยู่ใส่
กินแต่
เออ
แมงแคงนี่น่าจะกินได้นะ
กินได้เหรอ
ไปแล้ว
ได้หมดแล้วอ่ะ ไหนโชว์หน่อยดิ
หลังจากที่เราเอาหน่อไม้มาได้แล้วนะคะ เราก็จะเอามาปอกค่ะ เอาส่วนที่แข็งออกให้หมดนะคะกับเปลือก เหลือไว้แต่เนื้อขาวๆสวยๆนะคะ อ่อนๆเลย หน่อไม้ของคุณแม่ปลูกไว้เป็นหน่อไม้ไผ่ตรงนะคะ หน่อใหญ่มากๆ ส่วนลำที่แก่แล้วนะคะ สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลย แอดก็ว่าจะขอคุณแม่ไปปลูกสักกอ ปลูกที่นาของเรานะคะ
ถึงเวลาที่ รอคอยแล้วนะครับมีข่าวดี
ถึงเวลาที่เราคอยมีข่าวดีอะไรเอ่ย
นี่เปิดตัวน้องสะใภ้
อะไรเอ่ย ไม่โสดแล้วนะคะ หมายถึงอเล็กก็ไม่โสดแล้วนะ
น้องชาย
น้องชายของแอตเตอร์ไม่โสดแล้วนะพูนผุนพูรอรอผุนนัง
โอ้
มาโสดเด้อบันนี้เด้อพี่น้องเด้อ
นี่นะฮะ
นี่
อันนี้ทำอะไรหน่อไม้ส้มเหรอ
หน่อไม้ดองให้คุณแม่ทำเราจะจัดให้
อ๋อ ป้า
ให้แม่ทำ
3 หน่อ ใหญ่ๆนะ อันนี้บ้องมัน นี่นะ ขาวจั๊วะเลย
กินเมี่ยงไปพร้อมเฮ็ดไปพร้อมชิวๆแล้วก็ลงดำนา
อ๋อ
มาเดี๋ยวจะจัดให้ จักเป็นเส้นใช่ไหม
แอดก็จะสับสับสับไว้ให้คุณแม่นะคะ ให้คุณแม่ทำหน่อไม้ดอง เพราะแอดทำไม่เป็น สูตรของคุณแม่คืออร่อยมากเลยค่ะ ต้องเรียนรู้ซะแล้ว พอพักเที่ยงเสร็จเราก็มาดำนากันต่อเลยค่ะ ลูกชาวนานะคะหนีไม่พ้นนะคะ อาชีพของคุณพ่อคุณแม่ ดำนากันรัวๆเลยค่ะ มาค่ะ FC มาดำนาด้วยกัน สนุกมากๆเลยนะคะ
ค่ะก็หลังจากที่เราดำนาไม่เสร็จเนาะก็เกือบเสร็จนะคะค่ำแล้วเราก็กลับมาพักผ่อนที่บ้านนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนี่ยที่คอย support คอยให้กำลังใจนะคะแล้วก็คอยชมคลิปให้กับช่องวิวกกอกมาโดยตลอดนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิวกกอกด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย